G M E Move Solution. We love measuring our world.
เหตุการณ์แผ่นดินไหวในกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์ดินสไลด์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้ Structural Health Monitoring เข้ามามีบทบาทตรวจสอบและบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบ S H M คืออะไร ระบบเฝ้าระวังอาคารอัจฉริยะ Smart Building Monitoring มาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงและการเคลื่อนไหวแบบไร้สาย Static Sensor ตรวจจับค่าคงที่เช่น การเอียง การทรุดตัว การโก่งของคาน เสา ยกตัวอย่างเช่น Tiltmeter วัดการเปลี่ยนรูปของพื้นดิน และการเปลี่ยนแปลงของการเอียงสามแกน โดยมีตัวเลือกในการ synchronize อุปกรณ์เพื่อประเมินเสถียรภาพของโครงสร้างได้ดียิ่งขึ้น Communication Node อุปกรณ์ที่ช่วยให้เซ็นเซอร์ที่เชื่อมต่อทั้งหมดสามารถสื่อสารแบบไร้สาย LoRaWAN Environmental Sensor เซ็นเซอร์ไร้สายที่วัดพารามิเตอร์อนุภาคเสียงและสภาพอากาศ เพื่อการวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมที่ครอบคลุม Dynamic Sensor ตรวจจับการเคลื่อนที่และการเปลี่ยนแปลงแบบต่อเนื่อง เช่น แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ลมแรง การสั่นสะเทือนของเครื่องจักรในอาคาร โดยวัดแบบ Triaxial X Y Z ยกตัวอย่างเช่น Accelerometer วัดการหมุนเปลี่ยนรูปของพื้นดิน และการเปลี่ยนแปลงของการเอียงสามแกน โดยมีตัวเลือกในการ synchronize อุปกรณ์เพื่อประเมินเสถียรภาพของโครงสร้างได้ดียิ่งขึ้น Vibrometer วัดการสั่นสะเทือนแบบสามแกนทำให้สามารถวิเคราะห์ความถี่และแอมพลิจูดของการสั่นสะเทือนได้อย่างครบถ้วน โดยเซ็นเซอร์เหล่านี้สามารถติดตั้งในอาคารตึกสูง อาคารระหว่างก่อสร้าง สะพาน เขื่อน อุโมงค์ และทางรถไฟ และจะติดตั้งเซ็นเซอร์ไร้สายตามจุดต่างๆ เช่น ฐานรากเสาคาน ชั้นดาดฟ้า จุดเชื่อมต่อที่มักจะรับลมแรง เช่น Column Joint โดยปัจจุบันมีใช้อยู่หลายประเทศ เช่น ประเทศที่มีความเสี่ยงแผ่นดินไหว ประเทศญี่ปุ่น แคลิฟอร์เนีย ไต้หวัน รวมถึงประเทศไทยก็เริ่มมีการใช้งานระบบนี้กับอาคารสูงในเขตกรุงเทพมหานคร โซนใกล้รอยเลื่อน เช่น เชียงใหม่ เชียงราย กาญจนบุรี และคอนโดพรีเมียม โดยหลักการทำงานของระบบนี้ จะทำการติดตั้งเซ็นเซอร์ไร้สายตามจุดต่างๆ เมื่อเชื่อมเข้าระบบเก็บข้อมูลกลาง จะส่งข้อมูลไปยังจุด service หรือ cloud จากนั้นระบบจะแสดงผล dashboard บนแอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถดูได้แบบเรียลไทม์ แสดงผลออกมาเป็นการแจ้งเตือนและวิเคราะห์แนวโน้ม โดยสีเหลือง สีส้ม สีแดง เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็สามารถตรวจสอบแนวโน้มความเสียหายและวางแผนซ่อมบำรุงได้ทันที
G M E Move Solution, the new disruptive innovative.